ไปดูบรรยากาศที่คึกคักทีเดียวค่ะสำหรับชาวโคราชนะคะที่แห่ไปซื้อกระเช้าเพื่อสุขภาพ อาชีวศึกษาสุดว้าวค่ะจัดเทศกาลเค้กของขวัญปีใหม่ค่ะ บรรยากาศร้านจำหน่ายกระเช้าของขวัญในเขตเทศบาลนครนครราชสีมาเริ่มคึกคัก ประชาชนออกมาหาซื้อกระเช้าของขวัญรับเทศกาลปีใหม่ ที่ร้านชีวิตจิตใจโคราชนะคะ เลขที่ 194 ถนนประจักษ์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ ก็มีการปรับแผนการตลาดให้ตรงกับกำลังซื้อของลูกค้าทุกกลุ่ม เพื่อกระตุ้นยอดขาย เน้นเป็นกระเช้าของขวัญเพื่อสุขภาพ จำหน่ายสินค้าเพื่อสุขภาพออร์แกนิกส์นะคะ รวบรวมเอาผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติปลอดสารเคมี โดยนายเทียนชาติรัตนบัญกิจเจ้าของร้านชีวิตจิตใจโคราชนะคะ ก็เปิดเผยว่า ทางร้านเน้นขายสินค้าอาหารโครงการหลวงธัญพืชเครื่องดื่มและสมุนไพรนานาชนิดที่มีคุณภาพ สามารถบริโภคได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็เป็นสินค้าสดใหม่ทั้งหมด บรรจุลงในกระเช้าของขวัญค่ะ เพื่อให้ลูกค้าได้มีการเลือกสรรสินค้าที่มีคุณภาพดี เพื่อนำไปกราบไหว้ผู้ใหญ่ หรือว่ามอบให้กับเพื่อนคนรักในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ ก็มีจำหน่ายกันหลายราคาโดยเริ่มต้นจาก 400 บาทขึ้นไป จนถึงหลักพันบาท ให้ลูกค้ามีโอกาสเลือกสินค้าเองได้ตามกำลังทรัพย์ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นบรรดาข้าราชการพนักงานบริษัท ที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ กลุ่มข้าราชการล่าสุด บำนาญนะคะ แล้วก็ผู้สูงวัยค่ะ มีข้าราชการครูพื้นที่อำเภอโชคชัยนะคะ ได้ซื้อกระเช้าเพื่อสุขภาพไปจำนวน 35 ชุดค่ะ ก็นำไปเป็นของขวัญในเทศกาลปีใหม่ค่ะ